วันนี้กฐินของเรา ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย กฐินที่สำเร็จมาด้วยความเรียบร้อยก็เพราะความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว เป็นหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันของคณะศิษยานุศิษย์ ทุกท่านทุกคนมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เอง เพราะฉะนั้นการทำกฐิน ที่พวกเรามีโอกาสในการทำกฐินนี้ก็นับว่า เป็นสิ่งที่โชคดี ในชีวิตของพวกเราอย่างยิ่ง เพราะการทำบุญกฐินนั้น เป็นการทำได้โดยยาก ทำไมถึงว่าได้โดยยากเล่าก็เพราะบุญกฐินนั้นแตกต่างจากบุญอื่นๆในพุทธศาสนา มากมายไก่กอง บุญอันอื่นไม่ว่าจะบุญ พระป่าบุญสังฆทานบุญอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลาย อันมีอยู่ในพระศาสนานี้แล้ว เราจะทำในขณะใดเวลาใดหรือ ในสำนักใด ในจำนวนภิกษุเท่าใดก็ก็ได้ เราจะทำสักกี่ครั้งกี่ครั้งก็ได้ไม่มีกำหนด กฎเกณฑ์อะไร แต่บุญกฐินนั้น เป็นเป็นการละทาน เป็นบุญที่ที่แตกต่างจากบุญอื่นๆบุญกฐินนี้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ให้เป็นช่วงเทศกาลบุญกฐินได้เพียงแค่ในหนึ่งปีเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น นับตั้งแต่กลางเดือนสิบเอ็ดไปถึงกลางเดือนสิบสอง ถ้าเราจะไปถวายก่อนกลางเดือนสิบเอ็ดก็ไม่เป็นกฐิน หรือเราจะไปถวายหลังกลางเดือนสิบสองไปก็ไม่เป็นกฐิน เพราะฉะนั้นในปีหนึ่งมีเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นที่เรามีโอกาส ที่จะทำบุญกฐินได้ แต่ทำไมเล่าถึงว่าทำได้โดยยาก ก็เพราะในหนึ่งเดือนในหนึ่งปีมีหนึ่งเดือนในหนึ่งปีเท่านั้น แต่สิ่งที่เรารักษาได้โดยยาก ก็คือชีวิตของพวกเราเอง ที่เป็นเป็นของเปราะบางอย่างยิ่งเราจะเห็นมากมายไก่กองรอบตัวของเรา บุคคลอีกมากมายไก่กองเขาไม่สามารถรักษาชีวิตของเขา มาถึงวันเช่นนี้ได้ ต้องล้มหายตายจากไปเสียก่อน แต่พวกเราสามารถรักษาสิ่งที่รักษาได้โดยยากก็คือชีวิตนี้ เราสามารถรักษามาถึงวันเช่นนี้ได้ และการรักษาสุขภาพก็เป็นของรักษาได้โดยยากอีกเช่นกัน บุคคลแม้นอื่นๆแม้นจะรักษาชีวิตมาได้ แต่ไม่สามารถรักษาสุขภาพของตนเองมาได้ ต้องเจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนๆแอดๆอยู่ตามโรงพยาบาล ก็มากมายไก่กอง แต่สิ่งที่เรารักษาได้โดยยากเราสามารถรักษามาได้อย่างพอเพียง เราสามารถรักษาชีวิตของเราได้ เราสามารถรักษาสุขภาพร่างกายของเราได้ เราสามารถรักษาทรัพย์ของเราได้ เราสามารถรักษาศรัทธาของเราได้ สิ่งที่ว่ารักษาได้โดยยากนี่แหละเราสามารถรักษามาได้ได้อย่างสมบูรณ์ยิ่ง แล้วเราก็ไม่ปล่อยโอกาส อันนี้ให้หลุดล่วงไป เราก็พยายามไม่พาเพียร เตรียมพร้อมทุกสิ่งทุกประการที่จะมาเป็นกฐิน นับตั้งแต่เราปรารภแล้วว่า ปีนี้ เราจะมา ถวายกฐินณที่นี้ เราก็ได้เตรียมพร้อม มันก็เกิดเป็นบุญตั้งแต่เราปรารภขึ้นมาแล้ว แล้วจากนั้นมาเราก็ได้เตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมวัตถุเตรียมชวนชักชวนหมู่เพื่อนมิตรสหายญาติต่างๆทั้งหลาย ให้มาร่วมกฐิน มันก็เป็นบุญสืบต่อมาเรื่อยต่อมาต่อมาจนกระทั่งมาสำเร็จ สมบูรณ์ในวันนี้ จึงนับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งที่พวกเราได้มีโอกาส สะสมบุญไว้ ซึ่งในมงคลสูตรสามสิบแปดประการพระพุทธเจ้าก็ทรงกล่าวไว้ในมงคลอันหนึ่งว่า บุพเบกตะบุญญาตาเอตัมมังคลุมุตตมัง การได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะชีวิตของพวกเรานั้น มันที่มีความแตกต่างกัน ทั้งๆที่พวกเราก็มีความปรารถนามีความอยากอันเดียวกัน แต่ที่มีความแตกต่างกันก็ ด้วยอำนาจแห่งบุญบาป ที่พวกเราได้สะสมมาไว้แต่เก่าก่อน เป็นตัวจำแนกแยกแยะให้พวกเราแตกต่างกันนั่นเอง ถ้าผู้ใดที่สะสมบุญไว้ ก็แตกต่างไปในทางที่ดี ถ้าบุคคลใดสะสมบาปไว้ก็แตกต่างไปในทางต่ำทราม เพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ปรารถนามีความสุขความเจริญ ทั้งปัจจุบันและในอนาในอนาคต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ก็เมื่อเราปรารถนาความสุขความเจริญอย่างนี้สิ่งที่จะเป็นหลักประกันในความสุขความเจริญของเราได้อย่างแท้จริง ก็คือบุญ บุญนี้แหละที่จะหนุนส่งพวกเรา ให้ประสบสัมผัสแต่สิ่งที่มีความสุขความเจริญ บุญนี้จะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลก ได้อย่างแท้จริง ที่พระพุทธเจ้าท่านได้ เรียกว่าอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสริฐ ไม่มีทรัพย์ใดในโลกนี้ที่จะประเสริฐเหนือยิ่งกว่าบุญอีกแล้ว เพราะทรัพย์อื่นๆนั้น จะมากมายก่ายกองขนาดไหนก็ตามก็เป็นทรัพย์ชั่วคราว ให้เป็นที่พึ่ง ของพวกเราได้เพียงแค่ยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่เท่านั้น เมื่อหมดลมหายใจเข้าออกแล้วทุกสิ่งทุกประการล้วนแต่หมดความหมายซึ่งกันและกัน เราก็หมดความหมายสำหรับสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านั้นก็หมดความหมายสำหรับเรา แต่บุญนี้แตกต่างจากวัตถุสิ่งของ สมบัติทั้งหลายภายนอก เพราะบุญนี้ จะให้คุณค่าต่อเราทั้งทั้งที่เรายังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ แม้เราหมดลมหายใจเข้าออกแล้ว บุญนั้นก็ยังติดตามจิตใจ ส่งเสริมไปสู่ภพที่ดีคติที่งามตลอดไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเราควรจะยึดมั่นไว้ในชีวิตของพวกเราก็คือบุญ บุญนี้จะเป็นหลักประกันในการ ดำเนินชีวิตของเราอย่างประเสริฐที่สุด เมื่อพวกเราเป็นผู้ยินดีในการสะสมบุญไว้ในการสร้างบุญไว้แล้ว ก็เชื่อเถอะว่าชีวิตการดำเนินชีวิตของพวกเรา ทั้งปัจจุบันและอนาคตทั้งชาตินี้และชาติหน้า ต้องเป็นไปในทางที่ดี ดังที่พวกเราปรารถนาอย่างแน่นอน โดยเฉพาะที่พวกเราได้มารวมกัน ในวันนี้ในการสร้างบุญกฐินขึ้นมาในวันนี้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ก็เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา ได้อย่างแท้จริง เพราะศาสนาของเรานั้นที่จะมีอายุยืนยาวต่อไปถึงอนุชนรุ่นหลัง ก็คือลูกหลานของพวกเราสืบต่อไปนั้น ก็เพราะพวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่ทำหน้าที่ของตนเอง ใช่ว่าภิกษุสามเณร เมื่อได้เข้ามาบวชในพระศาสนาแล้ว ท่านก็มีหน้าที่ในการที่ที่จะต้องศึกษา หลักธรรมหลักวินัยที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศสอนโลกไว้นั้น เมื่อท่านมาศึกษา หลักธรรมหลักวินัยจะมีความรู้ความฉลาดในหลักธรรมหลักวินัยทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็มุ่งหน้าน้อมนำเอามาประพฤติปฏิบัติ อบรมเข้าสู่จิตสู่ใจของท่าน จนกระทั่งท่านเป็นผู้ที่ทรงอรรถทรงธรรม เมื่อท่านเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมแล้วท่านก็ได้ทำหน้าที่ แทนองค์ศาสดา ก็คือแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวเทศนาสั่งสอน ต่อ ต่อ อุบาสกอุบาสิกาหรือคณะศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั่วไป นี่แหละท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์ยิ่ง ส่วนพวกเรา ผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกา หน้าที่ของเราก็คือการอุปถาก วัดถากดูแลภิกษุสามเณร ตลอดจนวัดวาอาวาส เพราะว่าภิกษุสามเณรที่ท่านเข้ามาบวชในพระศาสนานี้ ติดด้วยหลักธรรมหลักวินัย มิให้ท่านได้ไปแสวงหา เครื่องยังชีพก็คือปัจจัยทั้งหลาย มาด้วยวิธีอื่นนอกจากการ บิณฑบาต เท่านั้นเอง และเดี๋ยวจากทุกสิ่งทุกประการต้องได้รับจากการให้ทาน หรือจากการอุปถากจากคณะศรัทธาญาติโยม ท่านไม่สามารถไปทำมาค้าขายทำไร่ไถนาได้ เพราะนั้นหน้าที่ในการอุปถาก ภิกษุสามเณรตลอดจนวัดวาอาวาสก็เป็นหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกา เพราะอุบาสกอุบาสิกายังสามารถที่จะไปทำมาค้าขายทำไร่ไถนาขวนขวายแสวงหามา ซึ่งลาภสักการะทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายเหล่านั้นได้ เมื่อเราแสวงหามาได้แล้ว เราก็แบ่งปันส่วนหนึ่ง เพื่อมาอุปถากบำรุงในภิกษุสามเณรตลอดจนวัดวัดวาอาวาส เมื่อท่านได้รับ ความสะดวกจากการอุปถากของคณะศรัทธาญาติโยมไม่เป็นกังวลในการจะต้อง ดิ้นรนทะเยอทะยานในการขวนขวาย ท่านก็เอาเวลาอันฟ้าอันความสะดวกของท่านนี่แหละมาศึกษา มาประพฤติปฏิบัติธรรมจนกระทั่งน้อมนำเอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมาแนะนำสั่งสอนเทศนา บอกกล่าวต่อคณะศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาต่อมา ส่วนเมื่ออุบาสกอุบาสิกาได้ได้พบได้เห็นครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ทรงอรรถทรงธรรม ท่านมีข้อวัดมีข้อปฏิบัติอย่างไร เราได้ยินได้ฟัง หลักธรรมะที่ท่านได้เทศนาสั่งสอนแนะนำบอกกล่าวกับพวกเราอย่างไร เรามีจิตมีใจเราก็เอาสิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง น้อมนำมาพิจารณาลงใจแล้วเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ อบรมเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา จนกระทั่งอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายก็เป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรม เพราะในในพุทธบริษัททั้งสี่ จะเป็นผู้ที่มีธรรม อย่างสมบูรณ์ยิ่งก็เพราะ ต่างท่านต่างคน ต่างได้ทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อพุทธบริษัททั้งสี่ ได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์แล้ว เชื่อเถอะว่าศาสนาของพวกเรานั้น ยังจะมั่นคงยั่งยืนคู่เคียงไปกับโลกนี้ อย่างไม่ไม่มีกำหนดเวล่ำเวลา ท่านจึงกล่าวไว้ว่าเป็นอากาลิโกคือไม่ประกอบไปด้วยกาลด้วยเวลา จากอีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีก็ตาม ถ้ายังมีผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมถูกต้องตามธรรมแล้ว ตราบนั้นโลกเราก็ยังไม่ขาดจากพระอรหันต์ เพราะนั้นพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่มาประพฤติปฏิบัติ ได้ทำหน้าที่ของพุทธบริษัทอย่างสมบูรณ์ยิ่ง ในการที่จะอุปถากวัฏฐาก ภิกษุสามเณรวัดวาอาวาส ด้วยการสละทรัพย์ของเราในส่วนหนึ่งออกมา เช่นในวันนี้เราได้สละทรัพย์ของเราส่วนหนึ่งออกมา ในการทำบุญกฐินในวันนี้ ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ดังที่พวกเราสัมผัสอยู่ในขณะนี้นะ ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่รักษา พระศาสนารักษาพระเณรรักษาวัดวาอาวาส ให้มั่นคงยั่งยืน ให้เป็นหลักยึดของอนุชนรุ่นหลังสืบต่อไป ก็เท่ากับพวกเราทุกท่านทุกคนณสถานที่แห่งนี้ ก็ล้วนแต่เป็นกำลังส่วนหนึ่ง ในการดูแลรักษาพระศาสนา แล้วก็เป็นส่วนที่เป็นส่วนในการสะสมบุญเข้าสู่จิตสู่ใจของตนเองด้วย เพราะจิตใจนี้เป็นภาชนะอันประเสริฐ เลิศเหนือโลกเหนือสงสาร สิ่งที่เราจะบรรจุเข้าสู่จิตสู่ใจก็ควรจะนำสิ่งที่เลิศสิ่งที่ประเสริฐ เข้ามาบรรจุ สู่ภาชนะใจดวงนี้ สิ่งที่จะเลิศประเสริฐที่ควรต่อการบรรจุเข้าสู่ภาชนะใจก็คือบุญ เมื่อพวกเรายินดียินดีพอใจที่จะ สะสมบุญสร้างบุญบรรจุลงสู่จิตสู่ใจของพวกเราเองแล้ว นับวันจิตใจของเรา จะเป็นจิตใจที่ประเสริฐ ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนกระทั่งเราสามารถยกจิตยกใจจากสภาพความเป็นปุถุชน คนมีกิเลสขึ้นมาสู่ความเป็นอริยะบุคคลได้ อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการบุญทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญแล้วให้พวกเราพากันชื่นชมยินดีปลื้มปิติภูมิใจ ในการกระทำของตนเองแล้วก็เชื่อเถอะว่าบุญทั้งหลายเหล่านี้ จะส่งเสริมอุดหนุน ให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญ แม้ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้วด้วยอำนาจแห่งบุญทั้งหลายเหล่านี้แหละ ที่จะส่งเสริมความปรารถนา ต้องการของพวกเราทุกสิ่งทุกประการให้สำเร็จลุล่วงไปได้อย่างแท้จริงไม่เป็นที่สงสัยเลย ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคน พากันปลื้มปิติภูมิใจ ในโอกาสที่พวกเราได้กระทำบำเพ็ญบุญในวันนี้ด้วยการทอดกฐินณสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นอันว่าสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยก็ขออนุโมทนาในบุญทั้งหลายที่คณะศรัทธาญาติโยม ได้กระทำบำเพ็ญแล้วในวันนี้ก็ขอด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพและสังฆานุภาพ ตลอดทั้งอานุภาพแห่งบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราทุกท่านทุกคนได้บำเพ็ญสะสมไว้แล้วนี้ จงเป็นกำลังอำนวยอวยชัยให้พวกเราประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามั่นคงในการดำเนินชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป หากแม้ตั้งจิตเจตนาปรารถนาสิ่งใดไว้แล้ว ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอความปรารถนาทั้งหลายเหล่านั้นของท่าน จงสำเร็จจงสำเร็จและจงสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ พรเนอะตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พรนะ พากันตั้งใจรับพร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปันรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา โย วิวันชันตุสัมภโร เตภวัตวันตารายโย สุขี ทีฆา ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจังโวยทาน โน ใจตาร ธรรม วันทาน โยวานโน สุขัง ภารังกาเลดาตันติสาปัญญาวาดัญโยวิธรรมชลา กาเรนะดินังอริเยโส อุโชโคเตสุตาติโส
เย ปัสนา ตัสสะ โหติทักขิณา เยตัสสะ
นุโมทันติ เวยาวันตังกโรติวา นาเตนะนาคินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน แต่สมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาปลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปาติทาโหติ ปานินันติ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสา
โลภะโรภาพยาเวลาโส
กาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยาสวา สัตวสาจายุจาชีวสิทธิภวตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังคลัง รัก
ตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต